สวัสดีครับผม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูงานดัดแปลงพวงมาลัยครับ ของเจ้า F1 นะครับ เจ้า F1 นี้พวงมาลัยมันเล็ก ทีนี้เวลาเราเลี้ยวมันหนักนะครับ มันเล็กนิดเดียว ทีนี้ผมก็เลยเอาพวงมาลัยของ Isuzu Deca มาแปลงใส่ นะทำยากมากเลย แต่ตอนนี้ทำสำเร็จแล้ว ก็คือ นี่ให้ดูอันเดิมนะ อันเดิมมันจะเป็น เล็กๆแบบนี้เลยเอามา เอาข้างบนออก เอาข้างบนออก ขอบนี่ขอบเนี่ย คันเอาไปแล้วบ่ อันเดิมจะเล็กๆเงี้ย เวลาเลี้ยวมันเลี้ยวยาก เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันใหญ่ กว่ากันเยอะไหม ก็คือต้องเจียเอาบูทจำปาออกมาใส่ นี่ มันจะเป็นบูทจำปาอยู่ตรงนี้ เป็นก้อนขึ้นมา แล้วทีนี้สิ่งที่เราขาดหายก็คือแต่เราจะไม่มี เราก็จะกดแต่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมาใส่สวิตช์แยกกดแต่ ข้างๆ เพราะว่าหลักแต่ก็ต้องหักทิ้งนะ หักทิ้งเลย ไอ้นี่ก็ เอาออก ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวเดิมไม่ได้ใช้เลย มันเล็กนิดเดียวเอง เหมือนรถกระบะเลย ทีนี้เวลาเลี้ยวมันหนัก มันทำให้ขับไม่ทะมัดทะแมงมัน เถอะมันคล้ายๆกับเราเล่นของเล่นน่ะ ก็เลยเอาอันเดก้ามา เดี๋ยวให้ออยเอามา
เอาทั้งทีเลยบ่
งุ้มใส่กัน เอางุ้มใส่กัน เอางุ้มใส่กัน นี่ครับ ดูนะว่า มันเล็กมันใหญ่แค่ไหน ดู อันนึงเข้ารถกระบะ อันนึง งุ้มลงแหม จะได้รู้ นี่สวมกันได้เลย นี่นะ แค่นี้ก็มีผลนะครับ ทีนี้งานดัดแปลงก็คือเอามาขึ้นมา งานดัดแปลงก็คือนี่เราสร้างแท่นขึ้นมาเลย แล้วก็บูทก้อนตรงเนี้ยมา แล้วก็หมุนน็อตใส่ นะครับของเดก้ามันจะเป็นมีเนียม แต่ของไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับ เจาะทะลุเลยนะ ทะลุขึ้นมาเลย เดก้าเนี่ยมันจะเป็น จำปาเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้ เนี่ยจำปาตัวเนี้ยใหญ่ ก็ไปคว้านออก เอาไปคว้านออก เพื่อที่จะ เอาลูกบล็อกหมุนได้นี่ บล็อกเบอร์22หมุนได้นะครับ ใครอยากจะทำก็เป็นแนวทางนะ รุ่นเนี้ย ให้น็อตมันเข้าไปแล้วก็บล็อกหมุนได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะวางใส่ นี่ เห็นไหมเต็มดีไหม ติด เขาเกียร์ติด เกียร์6ได้ลดหัวเกียร์ลง นี่มีข้อเสียเข้าเกียร์ติด แต่ตอนนี้สวยแล้วเนี่ยตอนนี้สวยแล้วทรงง่ายแล้ว แต่ติดนิดนึง
เป็นคำว่าเรามันไม่ติดไปอยู่
ติดนิดนึง ยกขึ้นก็ด้วย นิดไปหน่อยนึง ตั้งรอตรงไปนี่
ตรงติ๊ก
ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้แหละ นี่เราก็จะเอาเลยนะ จัดการเลยนะ หมุนเลย เอานั้นมาดิขอบบนมาลองมันมา ขอบบนนี่เลย
เอามา
ไปเอานี่ไปเก็บเลยละอะไร
เอาขอบบนมา
เนี่ยมันก็จะเลี้ยวได้ดี
นี่ดิ
เยอะเลย
แก้เลยซื้อมานั่งถึงว่า
บอดิ เนี่ยเลี้ยวได้ดีเลยทีนี้ขับได้ดียิ่งขึ้น นะ แต่กว่าจะทำได้ก็เอาเรื่องกันนะกว่าจะดัดแปลงได้เพราะว่า มันมายากตรงที่ว่าแกนมันอยู่ข้างในนี่เนี่ย ผมก็เลยไปซื้อแผ่นเพจตีนเสา8 มิลมา แล้วก็เอาบูทเนี่ยไปกึงให้มันเข้าร่องพอดีให้เขาเชื่อม ก็คือมีความหวังแค่น็อต4ตัวเนี่ยนี่ก็โอเคแล้วน็อต4ตัวนี้ก็โอเคแล้ว นี่นะครับ นี่ก็แต่ข้อเสียก็คือจะไม่มีแต่ทีนี้ แต่ไม่มีก็อาศัยมากดด้านข้างเอาสมมติเห็นใครก็ เป็นข้างๆเอาแต่ก็จะไม่มีนะ จะเป็นอีซูซุมิซู อิซูมิ อิซูมิ
เอางานไปเพื่อน
เอามา นั่นมา ใส่ นี่นะครับ ก็งานดัดแปลง DIY
ถ้าเกิดว่า
เราก็
มันติดเขา ดึงตัวนี้ตีบ่ได้แต่
ฮะ
พวงอะไร
ตัวไหนทำบอกไหม
มันโยกได้
ดีดขึ้นนั่นละเอานี่มามันมีไอ้นั่นเดียวเอามาบอกว่า ไอ้กะสิดีดขึ้นให้นี่ละละเบิ่งก็ว่ามันมีความหวังบ่ จับพวงมาลัยไว้ แบตหมด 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 เอ้า ครับผม ตี 3:30เมื่อคืนอยู่ตรงนี้เลย
โมอะไร
กินข้าวยัง
อย่างแล้วโมอะไรอะพี่
เนี่ยจะเอารถออกให้เนี่ยถอยเข้ามาตรงนี้เลยโอ้ยเอาเลยจิบหาก่อนหลายไป เอาไปจอดข้างนอกเลยแล้วก็สตาร์ทขั้นม่วงไว้น้ำ
โมอะไรโมอะไร
ก็นี่ไงเปลี่ยนพวงมาลัยไง พวงมาลัยมันเล็กก็เลยเปลี่ยนเป็นของเดก้า
อ๋อ
มันเล็กจัดก็เลยแปลงเจาะรูช่างแท่นอะไรใหม่หมดเลย
อ๋อ
ก็ทำให้แบบว่าคนขับมันรู้สึกว่า
รถไปแต่พวงอะไรอยู่กับที่ไม่เอานะ
<laughs> ติดนี่แหละประเด็นเนี่ยเกียร์ติดแล้วเนี่ย
ที่ไหนอะ
ติด
แล้วว้าวพวงอะไรลูกเกียร์
นี่ไง สร้างขึ้นมา
ตัดตรงนี้
เว้าออกเนาะ
ว้าวออกให้
แล้วถ้าเกิดมาอย่างนี้ล่ะ
ก็
ก็เว้าอีก
แล้วก็ว้าวอีก
แสดงว่ามันเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์เล็กกว่าเดิมอีก <laughs> เสียเกียว ผูกที่เดิมก็ได้คันนี้ไม่ได้ออก
ได้ออกอ่ะ
ถอยเข้าตรงนั้นอ่ะ ยังไม่แน่นนะ ลูกบล็อกแน่น แต่นี่ยังไม่แน่น นี่เสร็จแล้วแต่ปัญหาก็นี่ไง เกียร์หกเข้าไม่ได้ ก็ต้องต่อหัวเกียร์ขึ้นมา ต่อหัวเกียร์ขึ้นมาสูงๆหน่อย ให้มันขึ้นมาข้างบนเลย เอ๊ะจะไปเอาด้ามยาวๆนี่มาจากไหนนี่ ต่อขึ้นมานี่หลบปุ๊บปุ๊บแต่ทีเนี้ยเวลาเกียร์ล้มไปก็นี่ไง นี่เลย สุดแขนเลย ตอนนี้เสี่ยเกียวก็เอารถมาเชื่อมครับ เอาช่างมาเองเลยนะเชื่อมเองทำเองเลย ที่นี่แหละ นี่ รถหล่อรถหล่อ รถหล่อเมืององค์ เมืององค์ลาดลี จัดไป นี่เราจะแก้ปัญหาอันนี้มาแดงไว้มาแดง เราจะแก้ปัญหานี่ยังไงเนาะเกียร์หก เอ้ยต้องไปหาขาต่อมาใส่ ติด พวงมาลัยขึ้นสุดแล้วเนี่ย เสียงดีเสียงดี เอาอีกเอาอีก ทำยังไงเนี่ยต้องหาขาที่มันงอมากเนี่ยขึ้นมาปุ๊บงอ เอาหัวเกียร์เดิมอ่ะ โอ้ยหัวเกียร์เดิมไม่ใส่ป่ะไว้
ได้พี่ใหญ่
อยู่ในเกียร์ป่ะ
บ่เคยเห็น
ไปเบิ่งเกียร์ดู หัวเกียร์เดิมมาใส่พังๆไปก่อน ได้ไปซื้อคันเกียร์ยาวมา ไม่ใช่
ติด
ที่ไทยล่ะเขาเจ้าอยู่นี่ดิ
บอก บ่มีอะไร
ฮะ
ใส่
อ๋อหัวเกียร์เดิมมาใส่วะ
ใส่ ใส่
เห็นทีเดียวบ่กัน <laughs> นี่ใส่ว่าหัวเกียร์เดิมไหม มันใส่เกียร์หกบ่ได้
เอาสื่อเรื่องต่อมาก็ได้ดอก
แต่นั่นละตัวต่อมาพี่เลยอยู่ใส่ยังสิมีตัวต่อ พี่ไหมพี่อะ ถือดิเนี่ยมันตัวต่อก็ถือ ต้องหาลบออกมาสิ
มันมีอยู่ที่ไอ้ตัวฮักลบ
เฮ็ดเอาเหรอ สร้างเอาเหรอ ลบออกมาพี่
จับหยัดไว้เลย
นี่เลย
ได้อยู่
ได้ยินปะ
ลองมันได้
นี่
มันจะหมุนดีก็เขา
บ่เข้า เกียร์หกบ่เข้า ไปเข้าเกียร์สี่
เอาไปลอง
ไปลองเอาไปโกดังมันไป มันบ่ได้ เสร็จยังแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มาหมุนนี่ใช่ไหม มันใส่กันแล้วเลยดิ คันหาหัวเกียร์เตี้ยก็นี่ก็ได้แล้วนี่
เอาเดี๋ยวพอลองบอกมาเลยล่ะ
ได้อยู่ละได้อยู่
ได้ เออนั่นคือหน้ารถสไลด์
พอคือว่าแปดแล้ว
เพราะงั้นเขาจะสตาร์ทได้
คันเร่งก็มอนนี่แต่ว่า ไม่ได้ซื้อแล้วขายคันเร่ง โอเค เรียบร้อย งานดัดแปลงพวงมาลัย ขับง่าย ผมขับดูมันก็ดูเล็กเกินไปอ่ะเนี่ยพอดี